สวัสดีครับ สำหรับ ชิ้นนี้นะครับจะเป็นพระผงนะครับจาก จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับเป็นพระที่ เป็นพระเกจิ พระสงฆ์รูปหนึ่งนะครับในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่มีผู้คนเลื่อมใสกัน เยอะในในสมัยนั้น นะครับเรามาดูกันว่าพระอะไรนะครับ ที่นี้เป็นพระผงของจังหวัดสุพรรณนะครับข้างล่าง ถ้าดูด้วยตาเปล่าจะเห็นว่าเป็น หลวงพ่อโบ้ย นะครับที่กล่องจะพิมพ์ว่าหลวงพ่อโบ้ย นะครับจังหวัดสุพรรณบุรี วัดมะนาว นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะ ระฆังคว่ำ พิมพ์อะไรเนี่ยผม หาข้อมูลในเว็บเนี่ยก็คือก็มีหลายพิมพ์นะครับแต่พิมพ์เนี้ยผมไม่ ไม่รู้จริงๆนะครับว่าเป็นพิมพ์อะไร แต่ด้านหลังเนี่ยมีเขียนไว้ นะครับว่าเป็น รุ่นของ ลาภผลพูนทวี นะครับ สำหรับลาภผลพูนทวีนี้เนี่ย เป็นพระ ปีไหน ก็ หาข้อมูลแล้วไม่พบเนาะอาจจะต้องใครทราบหรือใครเป็นคนสุพรรณบุรีแล้ว รู้จัก ก็เม้นกันมาหน่อยนะครับผม ด้านหน้า เรามาส่องด้านหน้ากันดูก่อน นี่นะด้านล่างหลวงพ่อโบ้ยชัดๆ เข้าใจว่าเป็นพระที่ อาจจะไม่ใช่พิมพ์นิยมนะครับ เพราะว่าล่าสุดเห็นมีการประมูลกันเนี่ยของพระ พิมพ์นี้เนี่ยพิมพ์ที่อยู่ในมือผมเนี่ย ปีหกหนึ่งนะครับราคาปิดประมูลอยู่ที่ สี่ห้าร้อย บาทประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านหลัง กล้องโฟกัสอ่าดูด้านหลังแบบ โฟกัสธรรมดายังไม่ต้องส่อง ครับจะเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ยจะมีคำว่า ลาภ ผล พูน ทวีนะครับ วัดมะนาว จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ ข้อมูลที่ได้มาก็คือพุทธคุณของ ของ หลวงพ่อโบ้ยเนี่ยนะครับ จะ มีในเรื่องของ คงกระพันชาตรี นะครับ เน้นๆเลยนะครับเรื่องนี้ในเรื่องของ เอ่อมีเรื่องของการสักยันต์ด้วยท่านก็ มีเรื่องราวเหล่านี้ด้วยนะครับแต่พุทธคุณหลักๆก็ข้อมูลที่ได้มาก็คือบอกว่าเกี่ยวกับ คงกระพัน ชาตรีนะครับผม ก็ดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคครับ คลิปสั้นๆเท่านี้แล้วกันฮะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ